สวัสดีเนาะกะสิได้มาแนะนำวิธีการเบิงว่า้ใดไอองเฟซบุ๊กของเฮาอีกเทือนึงเนาะความจริงแล้วก็เคยลงใน YouTube ในคลิปหนึ่งแล้วแต่ว่ายังมีคนบอกเข้าใจแต่ว่าก็อยากให้เฮ็ดอีกเทือนึงว่าสั่นให้เบิง้งอินบ็อกเขามาทามเนาะก็สิเจัดให้ตามคำขอเนาะก็เข้าในหน้าเฟซบุ๊กของเขาเลยเนยาะก็หลังจากเข้ามาในหน้าเฟซบุ๊กเขาก็ให้เขา้าหน้าโปรไฟล์ของตัวเองเนาะ หลังจากมาในหน้าโปรไฟล์ของตัวเองเรียบร้อยแล้วก็ให้เลื่อนขึ้นมาให้เบิง่งแถวซองวางแถวนีเนาะแต่ว่าคลิกบนใดก็ได้บนวางให้คลิกขวาเนาะแล้วก็ทำการเลื่อนลงในภาษาอังกฤษบนนี้เนาะมันจะมีคำว่า view page source ตัวนี้เนาะรือว,ว่าจะกด control u ก็ได้เนาะคลิก,กไปเลยเนาะหลังจากนั้นก็รอทานอีอหนึงมันจะจะทำการประมวลผลหาหน้าตัวนี้เนาะ นาตัวนี้มันจะขึ้นมาแล้วเนาะเรียบร้อยเนาะหลังจากนาตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้ทําการกด control เนาะทางด้านซ้ายมือแล้วก็กด f เนาะหลังจากนั้นมันจะขึ้นมาตัวนี้เน,ะนาะคำว่า r e l e s ตัวนี้ถ้าของท่านใดยังบม่ขึ้นมาก็ให้พิมพ์ตามนี้ได้เลยเนาะจะมี r e l e s ตัวนี้กับพิมพ์ตัวนี้หลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาข้างลุมด้านล่างเนาะมันจะมีตัวเลขให้อา่าเราสามารถที่จะนําไปเบอ่งว่าผู้ใดาสองเฟซบุ๊กของเรา อบางคนอาจจะบอกคอมเมนต์แต่ว่าบอกกดไลค์บอกคอมเมนต์แต่ว่าไปซองเฟซบุ๊กของเราแต่ว่าเขาอยากำู้ว่าเขาผู้ใดได้ซองอันดับหนึ่งับสองลำสามไปทำลำดับสินาตัวเลขมาแล้วอ่าเลื่อนเบิ้งขึ้นไปตัวติ๊ดอันนี้เป็นตัวเลขที่ว่ามีคนซองเบิ้งเนาะอันนี้เนาะอันนี้อัดในอันนี้เป็นดับหนึ่งในเราเบิ้งสเกตเบิ้งตัวนี้จะเป็นลิสต์สีบอรนี้เนาะลิสต์สีบอรนี้ อันนี้เป็นอันดับหนึ่งที่ขึ้นมาอาจจะเป็นคอมเมนต์ล่าสุดหรือว่ามาเบิ่งเฮาล่าสุดหรือว่ามาเบิ่งเฮาตลอดมามาเบิ่งเฮาประจำนะเฮาอย่างโหเม็นบุได้เขาเก่าทั้งการก็ปีบันนี้เนาะก็ปีบันนี้เลยอ่าเลขเนี่ไปเลยอีกเทือนึงแล้วก็มาเคยคลิกเข้าในในคลิปนึ่งเฟซบุ๊กของเฮาลบตัวนี้ออกเนาะคนบเข้าใจแต่ว่ากดว่างลงว่างหลังจากนั้นกดอินเตอร์เลยมันก็จะเห็นขึ้นเลยมาทำเนาะแต่กจ็ดให้ตามคำอ้อนันนี้ก็จะขึ้นมาเลยแสดงว่าเขาเฟซบุ๊กของเฮาเลยเนาะ แล้วอันดับที่สองก็เลื่อนขง้มาหาตัวเองตัวเองนอ่าตัวนี้หลังจากมาในหน้าโปรไฟล์ของตัวเองเรียบร้อยลงมาให้เลื่อนขึ้นมาให้เบิ่งไปช่องวางเทนนี่เนาะกด enter ที่เก่าไก็ได้บนวางกด enter เข้าไปวางกด enter กันเลื่อนลงนี่ก็จขึ้นมาเลยว่าเออต่อไปก็เป็นคนนี้เนาะคนนี้ลองเบล่ง control u ก็ได้เนาะคลิกกัไปเลยเนาะ หลังจากนั้นก็รอทานนึงมันจะเด็ดตอนเลยไปเรื่อยเนาะไปเรื่อยนาตันนี้เนาะน้าตันนี้มันจะขึ้นมาแล้วเรียบร้อยเนาะหลังจากนาตันนี้ขึ้นมาแล้วก็ให้การกด c o n t r o ลเนาะทางด้านซ้ายมาแก็จกด f เนาะหลังจากนั้นมันจะขึ้นมาตัวนี้เนาะลองข้ามซูมบึงถ้าของท่านใดยังบก่ขึ้นมาก็ให้พิมพ์ตามนี้ได้เลยเนาะจะมีรีสต์จะมีพิมพ์ัวนีปั๊บหลังจากนั้นให้เลื่อนลงมาข้างลุมด้านล่างเนี่ยมันจะมีตัวเลขให้ เฮาสามารถที่จะนำไปเบื้องว่าผู้ใดลองแล้วบุกของเฮาลองเฮ็ดจนสุดแถวนี้ลองคอมเมนต์แต่ว่าโบกดไลต่อยคอมเมนต์แต่ว่าไปส่ง Facebook บุ๊กมาแต่ว่าเฮาอยากฮู้ว่าเขาผู้ใดได้ส่งได้มีเดับ2ดับ3ไปตามล้ำดับสุดาตัวเลขมาแล้วหาเลื่อนเบิ่งขึ้นไปแต่ต้นี้ดอันนี้เป็นตัวเลขที่ว่ามีคนน่าจะซาในหนึงว่าคนเป็นหลาย อันนี้เนาะมีและนี่อันนี้เป็นจะได้โปรยหัวบ่งสกิเกตบ่งลำดับมีซูโบนี่เนามีซูโนี่มีผู้ใดได้ส่งเบุญหัวหนึ่ที่ขึ้นมาอาจจะเป็นคอมเมนต์ล่าสุดหรือว่ามาบุงหัาล่าสุดหรือว่ามาบุญหัวตลอดมาบะบุงหัาประจำนะฮะยังหูว่าเป็นผู้ใดทำอะไรต้องการก็ปีบันนี้เนาะก็ปีบันนี้เลยก็อ่าไปเร่งไปเลยแล้วก็มีแบบนี้ผู้ใดเนาะทิ้งบุกอดอินเตอร์ลบตัวนี้ออกเนาะ กด Enter วางลงเลยก็กดวางลงวางหลังจากนั้นกด Enter ไปเลยนี้กด Enter ยังไงอ่ารถท้ายก็จะขึ้นมาเลยแสดงว่าเขานี่สองบนเขาเนาะขึ้นมาแล้วแล้วก็อันดับที่สองอัดับเรืนมาหาตัวเลขอย่างนี้อ่ะตัวนี้อื้อลองเบิังกับปีปานไปเลยไปเลยกด Enter กด Enter เข้าไปวางก็ขึ้นมาแล้ว นี่จะขึ้นมาเลยว่าเออลอนไปที่เป็นคนนี้เนาะอคนนี้ลองเบงป้าไปแล้วก็ทำการกด e n นเตอีกเก่าๆนี่ยเรื่อยๆเนาะเรื่อยๆจะขึ้นมาอ่ากดเตอร์แล้วก็คนนี้ลองเบงมันจะขึ้นมาขึ้นมาแล้วเนาะลองข้ามมุมซูมเบิงมาคนนี้ลองเบิงกดอนเตอร์ ป๊บบาปบาปกปีป๊าบขึ้นมาแล้วลองเบิ่งอีกอา่าอีกคนนึงใบ่อ่าลองเบิงังขึ้นมาแล้วคนนี้ลองเฮ็ดจนชุดแถวนี้ลองแถวแถวที่สองแล้ว<า>ป,าป๊าบป๊าบนี่อยากหูเบิง่งก็อยากหูผู้ใดก้กับกดบังนี่นี่ไปเรื่อยๆอันนี้เป็นดับสองม,มาแล้วอ๋ออันนี้เป็นเก่า นี่มันต้งเป็นตัวข้างล่างคนเป็นหลายผิดขึ้นแถวตัวนี้ได้งวาลำดับของมันว่ามีไฟใ้ซองเบ่งเฮาพนี่ยพอดีเตอร์จะขึ้นมาขนาดตรงใดเนาะนี่ขึ้นมาแลวเอาลองเอาคนสุดท้ายบ้างคนสุดท้าย ต้องกดอินเตอร์กาเฮ็ดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะท่าว่าอยากหูมีผู้ใดรได้สองบนเฮาเนาะเดี๋ยวไม่อยู่กด enter ก็ได้เรียบร้อยแล้วแถวนี้เป็นคนสุดท้ายเนาะขึ้นมาขึ้นมาเลยอันนี้เป็นคนสุดท้ายสำหรับที่เหตุไ้เบิ่งนี่ก็สำหรับท่านใดอยากหูก็เฮ็ดแบบเก่านี่ไปเรื่อยๆเนาะกัสามารถเบิ่งได้เนาะแสดงว่าเขามาเขามาเบิ่งเฮาเนาะคนนี้ก็บอกเคยเห็นคอมเม่นบอกเคยเห็นกดไลค์จากเธอแต่ว่าเห็นมันขึ้นมาตลอด แลยว่ากดมันจะเห็นแสดงว่าเขาติดตามเ้าเนาะสำหรับการเบิงว่าู้รไซสองเฟซบุ๊กของเฮาก็มีแต่ซานี้เนาะอ่าผูรใดมีคำถามอยากถามยังกะถามได้เนาะฝากอินบอกเข้ามาได้เลยเนาะเขาเข้าใจที่ได้ติดตามชม ปา๊ขึ้นมาแล้วลองเบิ่งอีกออีกคนนึงใช่ป่า,อาลองเบงิ่งคนนี้นี่แถวแถวที่สองแล้วปา๊บนี่อยากหูเบิ่งนก็อยากหูผู้ได ต่กดเบิ้งนี่นี่ไปเรื่อยๆไอ้อันนี้เป็นดับสองมันงานแล้วอ๋ออันนี้เป็นเกา่าน,นี่มันตองเป็นตัวข้างล่างตัวนี้ตัวนี้ผิดแถวอ๋อตัวนี้ป๊าพกดเดิเตอร์จะขึ้นมานี่ขึ้นมาแล้วเอาลองเอาคนชุดไทยบัง คนสุดท้ายกาเฮ็ดแ,แบบนี้ไปเรื่อยๆเนอะท่านาอย่างหัวไม่มีอะไรใดสองเบเิ้งเฮาเนาะเรียบร้อยกตอันนี้เป็นคนสุดท้ายเน,นอะน,นี่เป็นคนสุดท้ายสำหรับที่เฮ็ดได้เบิ่งนี่ก็สำหรับท่านใดอย่างหูวก็เฮ็ดแบบเก่านี่ไปเรื่อยๆเนาะก็สามารถเบเิ่งได้เนาะแสดงว่าเขามาเขามาเบเิ่งเฮาเนาะคนนี้ก็ บุกเคยเห็นคอมเมนต์บุกเคยเห็นกดไลค์จากเธอแต่ว่าเห็นมันขึ้นมาตลอดหรือว่ากดมันจะเห็นแสดงว่าเขาติดตามเฮาเนาะสำหรับการเบิ่งว่าใครสองเฟซบุ๊กของเฮาก็มีแต่ซานี้เนาะอใครมีคำถามอยากถามยังกะถามใดเนาะฝากอินบอกเขามาได้เลยเนาะเขาเข้บใจที่ได้ติดตามชม